โลกจะหมุนต่อไปเฉพาะกับคนที่ไม่คิดยอมแพ้เท่านั้น โลกจะหมุนต่อไปเฉพาะกับคนที่ยังพยายามต่อไป กี่ครั้งแล้วที่คุณต้องจัดระเบียบใหม่ จัดโต๊ะ จัดห้อง จัดบ้าน เตรียมความพร้อมที่ทำงาน และความเป็นมืออาชีพในการงานของคุณ ก่อนที่จะเริ่มเห็นผลบางอย่างที่คุณอยากจะเห็น คุณจะทำมันครั้งเดียวเท่านั้น ซึ่งนั่นก็คือการมุ่งมั่นและฝึกฝนตัวเองให้ยึดมั่น ถ้าคุณต้องการความคืบหน้าจริงๆ คุณจะต้องมองชีวิตตัวเองในมุมที่แตกต่างออกไป จงพูดมันออกไปว่า หลังจากนี้ฉันจะเป็นคนควบคุมมันเอง กระบวนการทางความคิด และกระบวนการทางความรู้สึก และไม่ใช่แค่หวังว่ามันจะใช้ได้ เมื่อคุณแก้ไขมันได้ นี่คือสิ่งที่มันจะเป็น เมื่อคุณตัดความเป็นไปได้อื่นๆออกไป และเว้นไว้แต่สิ่งที่คุณนั้นต้องการและยึดมั่นเอาไว้ สมมุติว่าถ้าคุณต้องการครอบครองเกาะนี้ คุณจะต้องเผาเรือของคุณไป เมื่อเรือถูกเผาไป มันจะไม่มีทางกลับไปอีกแล้ว และคุณก็จะหาทางทำให้เกาะนี้เป็นของคุณ คนที่ดูหมกมุ่นนั่นแหละ คนที่แบบว่าทั้งหมดนี่คือชีวิตของฉัน นี่คือสิ่งที่ฉันจะทำ และฉันก็จะทำมันไม่ว่าจะยังไงก็ตาม คนเหล่านี้เนี่ยแหละที่จะทำได้ คนที่ไม่มีอะไรจะเสีย คือคนที่จะสร้างหนทางขึ้นมา ถ้าคุณมีแผนสำรอง คุณก็จะไม่พยายามขนาดนั้น คุณจะไม่ทุ่มสุดตัวขนาดนั้น ช่างมันไปซะ มันไม่สำคัญว่าคุณจะรวยจะจน ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง นี่คือสิ่งที่ฉันจะทำ และฉันไม่สนใจด้วยว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง มันแค่จะต้องเกิดขึ้นเท่านั้น และคุณจะต้องอุทิศตนให้กับมัน คนที่ยอมทุ่มไปสุดตัวเกินร้อย เวลาของคุณก็จะมาแน่ ไม่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะเล็กหรือใหญ่ มันจะเกิดขึ้นแน่นอน ถ้าคุณเข้าใจและพยายามพัฒนา เรียนรู้จากความผิดพลาด เรียนรู้จากความพ่ายแพ้ และพยายามทำต่อไปให้ดีขึ้น แม้มันจะดูไร้ความหวัง แม้มันจะดูไร้ทางออกก็ตาม แต่ถ้าคุณยังทำมันต่อไป คุณก็จะไปต่ออยู่ดี คุณจะไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าเดิมได้ คุณจะดีและแข็งแกร่งขึ้น จนในวันหนึ่ง มันจะไม่มีอะไรมาปฏิเสธคุณได้อีกต่อไป ความฝันมันจะไม่เกิดขึ้น ถ้าคุณมัวแต่ฝัน มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณออกไปลงมือทำในความเป็นจริง ในชีวิตของคุณ คุณจะต้องตามหาคนคนหนึ่งให้พบ ตามหาเขาให้เจอ คนคนนั้นคือตัวคุณที่ดีกว่า คุณจะเจอกับอุปสรรคและทางตันมากมาย จนถึงจุดหนึ่งที่มันจะทำอะไรคุณไม่ได้แล้ว ในทุกวันนี้เราสามารถเข้าถึงข้อมูลของโลกนี้ได้ อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ ข้อมูลมีเยอะมากๆ และบางทีมันเยอะจนเกินไป จนเราไม่ลงมือทำ แต่คุณจะต้องลงมือทำ หลายๆ คนกำลังสับสน ระหว่างความคิดกับการกระทำ คุณใช้เวลานานเกินไปที่จะลงมือทำ เมื่อคุณรู้ว่าคุณสามารถทำได้มากกว่านี้ เมื่อคุณรู้ว่าคุณสามารถช่วยเหลือได้มากกว่านี้ เมื่อคุณรู้ว่าคุณสามารถสร้างความแตกต่างได้ คุณก็ควรจะต้องทำมากกว่านี้ ท่องไว้ในใจว่า ฉันจะต้องทำมันให้สำเร็จ คนที่ฉันรักจะต้องภูมิใจ และในท้ายที่สุดเอง คุณก็จะภูมิใจในตัวเองด้วยเช่นกัน จงเสียสละในวันนี้เพื่ออนาคตที่กำลังรอคุณอยู่ จงอุทิศตน และความฝันมันจะไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป เริ่มตามหาตัวเองและอุทิศตนให้กับความฝันของคุณได้แล้ว ให้เสียงภาษาไทยโดย Spark Mind ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับ จุดประกายเล็กๆที่ยิ่งใหญ่ เริ่มได้ที่ตัวคุณ